กัญชา
โนพลาสติกนะครับ
ไอ้ยา ไปไป
ว้าวก็ไทยเยอะ
เออบอกสภาพแวดล้อมของรถนี้สิ
อาจารย์ เฮ้ยอย่าร้อนนั้นระบบทำความร้อนมันเสียถึงอ่ะเออระบบระบบทำความเย็นไม่ใช่ร้อนนะทำความเย็นมันมันเสียแอร์มันแอร์มันไม่ทำงาน
ตอนนี้ ตอนนี้ถึงไหนแหละเราไปไหนกันนี่
ตอนนี้เราถึงเทอ่าเลยปักแบบไอ้เล็ดปาบสาปาบมาอีกนึงอีไปกระบี่ Koh Lanta
เอ่อ
ไปท้าทำเอ็มวี อ่าวงอะไรวะ
ครัวซอง
ครัวซองเออครัวซอง
ครัวซองมาจากเชียงใหม่ดูเออ
มาจากเชียงใหม่อะ
เป็นการรวมงานเดียวว่าเออ ตายกับเนื้อเลยเออไปไป
ไอ้ยาเพชรนัดเพชรลิงระวังตายกับเนื้อ
อืม ไป
ไปไปไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เหนื่อย
ไปเอา
มีต้มยำไข่มะตูมเล่เล่เล่นั้นน่ะเล่ เล่ยำมะตูมน่ะเหมือนลาวาเลยนี่ปานี่โร้ย
ทีนี้ก็เรียกมาได้ครับ
น่ะนอนน่ะนอนไม่ใช่น่าโดด
อ๋ออ๋อ ตอนนี้เอ่อทำอะไรอยู่ถึงไหนเลย
ไอ้ยาไว้ขาวไอ้ขึ้นแพถึงอ่ะบดรถ เต็มเป็นแถวเลยรถยางแน่นยางนักเลยนะว่าข่าวประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ผมว่านี่ใช้เวลานี่วางอีได้ขึ้นแพไป Koh Lanta เราไปรับได้พี่ๆ อ่ากำลังจะจ่ายเบียร์ที่ถาเป้กับนั้นยนต์นะครับ อ่าไม่รู้อัตราบริการประมาณกี่บาทแต่ว่ามันจะฟรีสำหรับพระภิกษุ เด็กนักเรียนนักศึกษา นั่นแหละทนนะ <laughs> นี่มาต้น ไอ้ยารู้สึกดียังแรงเลยพอถึงเล่ถึงสาเป้ละลานี่ควายข้ามแพไปฟัง Koh Lanta เห็นเล่แล้วจะบายใจอยู่ในป่าอยู่นั่นอยู่ในป่าหลายวันกัน ไอ้ยาไว้ถึงแมวยาเคสแปดเลยเดี๋ยว Koh Lanta จะเลื่อนบันนี้อ่ะนี่
พารถเข้าถึงเลยเหรอ
เอาถึงเลยถึงเทเลยนี่บุ๊กไอ้บุ๊กี้บ้าเบ้
ถึงหน้าบ้านเลยนี่ถึงหน้าบ้านเลย
ไอ้ยา
อ๋อนู่นบ้านหลบปีบ้านหลบปี เอ่ออันนี้ก็เป็นเอ่อ วันแรกที่มาถ่าย เอ็ม วี ของเอ่อ Croissant มาจากเชียงใหม่ครับเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเช้าตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ โบกี้โบกี้เบบาร์ของพี่บอยครับที่ร้านอากันนอนอันนี้ครับ นี่กำลังว่าจะไปถ่ายเพิ่งตื่นเพิ่งกินกาแฟแล้ว เออ จำไม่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 กะ เดี๋ยว บาร์อยู่หน้าห้างเนี่ย เอออันนี้สำนักสำนักพี่อาร์ตร้านกาแฟอย่างไรนี่ เออนี่นี่เจ้าของร้านกาแฟ
สวัสดีครับ
เชียงใหม่เปิดร้านกาแฟเลยมาเช้าอยู่นี่เลยเรื่องมา
ครับ
เออ
ก็แวะเวียนมาได้นะครับ
เออ
มีทั้งกาแฟ มีทั้งเบรกฟาสต์
เออ
มีทั้ง ไอติม
เออมีครบมีครบ
มีทั้งกัญชา
อันนั้นน่ะจุดขาย
อ๋อ
โอ้โห มันลำโพงยุคเก่าเลยนะ ก็พอได้นะพอได้ยิน
เบาได้ได้อยู่ได้อยู่ เราก็เล่นไปพอถึงก็พี่เวทพี่เวทก็ลุกมาแล้วเมื่อกี้บอกก็ถอยหลังแล้วก็ โยกโยกนะ
จอยล่องลอยไปด้วยกันนะไฮเด คนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ใช่คนไม่มีวันใครคนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ใช่คนมันไม่อันตรายคนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ใช่ไม่เห็นจะมีใครตายคนนั้นก็ใช่นะคนนี้ก็ใช่นะโย่คนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ใช่คนนี้
เดียวพอละเส้นเดียวผมก็เครียดละอย่าขึ้นมาแต่มาเส้นเลย น้องทิ้งดึง
แนะนำเพลงหน่อยพี่เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรพี่
เพลงนี้เซนซิมิลิยาครับ พืชสมุนไพรที่ดีที่สุด รักษาโรคด้วย สุดยอด เซนซิมิลิยาครับ
เยี่ยมมาก
พบ
เพลงไหนเพลงไหน
เพลงอะไรเซซมิกะ เซซมิกะ
ยังไม่กล้ามานี่
ยังไม่กล้ามาริวนะ
แนะนำแนะนำเบสหน่อย
ฮะ
แนะนำ
เบสตัวนี้เหรอ เบสตัวนี้เป็นเบสจากญี่ปุ่นนะครับ จริงๆมันมีหัวแต่ผมตัดตัดมันออกครับให้เป็นพกพาได้
สวยสวยมากพี่ตัวนี้
จ้าบครับ
เอ่อตอนเดียว นาวาน่าจะ พอเซตอย่างนี้เซตก็น่าจะไปเที่ยวที่ข้างในนู่นที่อะไรลันตาเบบี้
ใช่ใช่ครับ
ลันตาเบบี้
ขอเป็นชาวภาคเหนือหน่อยครับไปถ่ายที่ไหน
ไปถ่ายที่ลัตตาเบบี้ต่อครับผม
เหนือเหนือ
เหนือเหนือเหนือ
ซับเหนือซับเหนือ
อู้อู้คำเมืองเพราะว่า
คำเมือง ม่วนแน่นอน
เน้นเน้นเน้นภาษาท้องถิ่น
บ้านเราร้อยมาแย่
บ้านเราร้อยเลยบ้านเรา
เด็ดนะ
เด็ดเด็ด เด็ดนะเด็ดนะ
บ้านผมม่วนครับ
เด็ดเด็ดนัด
เด็ดเด็ดนัด
เด็ดนัด
เด็ดนัดเด็ดนัดนี่ยอดเด็ดสับปะรดอ่ะ บักนัด
คล้าย
อย่านัด
ทางเหนือคล้ายๆกันนะทางเหนือเน็ตเน็ตเน็ต
อ๋อ
เน็ต
เน็ต
เน็ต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  คล้ายๆเด็ดเน็ตเน็ต
ฮัลโหล morning สวัสดีครับสบายดีกันไหมครับพวกเราชาวริมเลนะครับก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ครับสิ่งแวดล้อม ต้นไม้ นกหรือพวกปลาปูนะครับ เน้น พลาสติกทางทะเลครับพวกเราด้วยครับบูกี้เบบานะครับกับผมโทนี่บูกี้นะครับ ช่วยกันมีจิตสำนึกสักนิดหนึ่งครับ no plastic นะครับ thank you
ก็ใช่คนนี้ก็ใช่คน everyone get right คนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ใช่คนนั้นไม่อันตราย
สะพานข้ามดินแดน
สะพานข้ามพรมแดน
คือว่าตาข้ามไปถึง
ลุดไปอีกโลงเลยคือว่า
โอ้
มันอีกโลงไปก็ฐานุเป็นเซเว่น อีกทางเป็นทะเล บายยังแรงครับภาษาเนื้อมั้งเนี่ย
โอ้ภาษาเนื้อ
พานี่ข้ามไปโลกหนึ่งนะครับ
เออ
ฟังเพลงเป็นเซเว่น ข้ามมาไปทะเลสบายครับ
คือ
แน่นอนก๊อปมาหน่อย
ไปผ่อนไปเที่ยวบ้าพี่คุณสักนิด
เออมาเตะว่าไปคุณกันนี่
เออผ่อนมาเนี่ยต้องเวอะไรไม่ได้ บุกเบิกพี่คุณ
ไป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 บ้าไปคุณกันนั่น
บ้าพี่คุณกับบ้าพี่คุณ
ถึงไหนเลย
ถึงแล้วนี่ลงเลย ไป everything เดี๋ยวบ้าพี่คุณสักนิดอ่ะ
ไอ้ยาเราอยู่ไหนจานนี่ ดงดงอะไร
ลงยิบสี่บ้ายิบสี่บอกเอาตรงนี้ อ่าขออาบน้ำเก็บเลยเป็นแถวเลยด่านนี้นี่
จริงไง
ยิบสี่แหละ
ไปไปไปตันมาพี่คุณ อ่า
Welcome to my เรือดำน้ำ
อ๋อ
Welcome to
สวัสดีครับ
เรือดำน้ำ
สวัสดีครับสหาย
เยี่ยมมาก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ยาคลั่งคลักคลักมามาเลยคลักมากคลั่ง
นี่รู้รู้เลยนี่ว่ากำลังมาถึงเลยเด็กเดียว
พี่ตันสวัสดีครับ
ครับ มามานั่งก่อน เรือดำน้ำอ่ะ
<laughs>
ร้านบีว่าอยู่มันเรือดำน้ำเลยตรงนี้
ผ่านจริง
มันปิดปิดตอนมิกยืนมิกเปงอยู่ตรงเนี้ย มันขับเรือดำน้ำเลยนะมา
เดี๋ยวสำรวจพาสำรวจเรือดำน้ำก่อน
เอาเลยตามสบายครับ
ไอ้ยา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ คือเราโคตรเลย เราไปไหนต่อล่ะอาจารย์เนี่ย
ตอนนี้จะไปรัตตาเบบี้อ่ะไปท้ายทำวิดีโอมิวสิกวิดีโอ
มาตามมาเลยทีเดียว
ตามบาร์เดี๋ยวก็ยิบสี่บาร์บาร์พี่คุณอ่ะถึงกับก่อนไปรัตตาเบบี้
ไหนอาจารย์ไม่ใช่ไหน เราอยู่ไหนตอนนี้
อยู่เดรัตตาเบบี้
เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีไม่มีคำตอบครับ รู้แต่ว่าแบบแม่งจะล่วง
อยู่ลัตตาเบบี้เทลิมาร์ถาหลังลานนะครับติดกับเล่ ผ่านบรรยากาศดีแดดน้อย
เออ
ๆตอนตอนนี้ก็รอพระอาทิตย์ลงมาเหยียบน้ำ เห็นว่าแสงสวยทีนี้แสงสวยทีนี้
อ่า ว่าขวางอัดดิน ไหนเอามาอยู่ไหน
นี่นี่นี่
อ๋อ ไหน
นี่ลัตตาเบบี้
จะก่อนแตกแตกก่อน ไปไหนตอนไหนนี่ ขับรถเล่นไม่ไปไหน
มาตาไปดูไป
ของผมไปท้าย
กันไปเล่นป่าได้นะ
ตีห้า ตีห้าครึ่งนู้นไปท้ายถึง
อากลึงอะ
ไปกับข้าวไปเล่นไปได้แต่ไหนนี่
ไม่ไปนาดเรา
เดี๋ยวมาไหนเดียว
นี่เดี๋ยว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 นี่เป็นคนพิเศษนะคนพิเศษ
ไปไปไปมาดิไป
ไปเดี๋ยวมาแต่เดี๋ยวไปป่า
ไป ไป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 มีไก่มีไก่เลย
มาด้วย
บอกไก่บอกไก่
ไก่ไก่
อะไรอย่าจริงอ่านี่ไก่ไก่เฝ้าในเราไก่ไก่เรา
ครับ ป่ามาเดี๋ยวอินเตอร์เทน
บ้าใครแบบนี้บ้าได้เฉยได้บ้าเนี่ย อ่าได้แต่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กี่คนเนี่ยครับ ที่นี่นี่
ครับ เป็นคนเชียงใหม่กันเดี๋ยว
อย่าไว้ยัง
ตาเดี๋ยวถึงอ่ะ
เจอได้เจอได้นี่กำลังเจอได้นะ
อินเตอร์เทนเมนต์บาร์
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อาร์ตไหลกับ
อ่า
ส่วนปามส่วนปามนายุ่น
ลันตาใช่ไหมนี่
กับลันตาแต่เดิมตามมาที่นี่คือปาร์ตี้จ็อบตูดู
ไปอยากลันตาได้ไหม
อ่านี่ตรงนี้ครับนั่นเวทีอยู่ตรงนั้นอ่าเห็นไหมครับ
เอ๊ะ
ทุกปีจะอยู่ตรงนี้เฟสติวัลคือ
กว้างฮะลานกว้างฮะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้น คืนนี้ก็น่าน่าจะนอนที่ปีป้อยแบบเปล่าตังที่บ้านปีป้อยเลยดิ
นี่ว่างกันพอดีคือ ต้องตาบนได้นะครับแต่ว่าถ้ายังช่วง
อ้วนนั่นเดี๋ยวน้อง
มันเจอไอ้น้อยไอ้น้อยครับ
น้อย
น้อย
น้อยจับมือดีหน่อย
อ้วนนั่น
จับมือดีหน่อย จับมือดี
เอาแต่ไปอีก
ยิ้มเป็นเด่นเนาะ ยิ้มเป็นเด่น
ไปไปขึ้นเลยแต่วนไป
ไปไป
อ่าป้าป้าจะ อ่า นอนที่บ้านปิดป้อยอ่ะ ของของอะไรตังอย่างหนูเป้ ครับ มาทำไมวงครัวซอง สวัสดีครับ ไป ดู
เออไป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  ท่อนแรกก็คือวิ่งออกมาปกติเลย เล็กก็ออกมาหลา ทำเลยวะจำแบบไม่มีเสียงเพลง
ฝากฝากเรื่องพลาสติกมากที่สุดเลย
ยังไงนะครับ
พลาสติกพลาสติกครับผม
ครับ
พลาสติกนี่ อย่าให้คนรัก รักตัวเองพอรักตัวเองคือเฉพาะตัวเองพอ ไม่ต้องไปเก็บให้มากมายนะทำเฉพาะตัวเอง มันมันแก่ตัวเองเลือกใจเลยตัวเราเองอะเลือกใจ
ครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
สนุกครับ
เป็นภาษาเนี้ยได้ไหมภาษาเนี้ยเป็นภาษาเนี้ย
ผมม่วนครับม่วนกันนะครับผม
บอก
ม่วนฝากติดตามผลงานเพลงของเราด้วยนะครับ Croissant Band นะครับ Sinsemilla นะครับ Sweet Marijuana
เออ
ยาครับ ตอนนี้ที่ Koh Lanta ครับ ที่หน้าร้าน Rasta Baby นะครับ
โอเคครับ
เจอกันครับ
อ่า
เร็วๆนี้ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
เป็นเป็นดาราเลยพี่ที่รอนะ ครับเป็นเป็นยังไงบ้างเอาอาจารย์เล้งเต้นสิเล้งเต้นผมรู้อันนี้นี่รู้รู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกูรู้มึงรู้เขารู้สึกกันเปล่า
ความประทับใจของอ่าของพวกกลุ่มพวกพีๆก็ที่
คือเขาไม่สามารถเล้งออกเป็นคำพูดได้มึงเล้งเต้นดิ
อ่าที่ ที่อยู่ภาคเหนือนะเขารู้สึกดีใจมากที่ได้มาถ่าย เอ็ม วี ที่ภาคใต้ที่เกาะเพราะว่าบรรยากาศฝั่งเหนือนู่นไม่ไม่ได้มี feel แบบทะเลแบบ แบบบ้านเรา
จะเป็นอะไรจะเป็นอะไรฟังเนี้ยเป็นอะไร
บ้านเรานี่แต่กับนี้ ฝั่งเหนือจะเป็นภูเขาถึงคนบ้านเราก็คิดว่าฝั่งเหนือสบายแต่คนฝั่งเหนือก็คิดว่าบ้านเราสบายต้องลงต่างคนต่างคิดว่าแต่ละเทสบายแต่แต่จริงๆแหละคือทุกเทสบายเหมือนเหมือนกันเพครับ
อ่า
แต่อ่าการถ่ายวีวันนี้ก็รู้สึกว่า ราบรื่นได้ด้วยดีนะครับฝนไม่ตกพายุไม่ยกก็โอเคครับราบรื่นครับ
อ่า
คุณบาย
อ่าพนันใช่ไหมครับ
ประกันครับผม
อ่า สรุปเลยสรุป